แฟนใครเป็นอย่างงี้บ้างครับ ให้ช่วยดู map ทีไรแม่งหลับทุกที แล้วมันจะไปทางไหนวะเนี่ย
ตัวเองเดี๋ยววันนี้เขาช่วยดู map ให้เองนะ ตัวเองขับไปเลยสบายๆ มา
Very good.
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยเธอข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เอ้าหลับไปอีกแล้ว เอ้าแล้วอย่างนี้ทำไงอะเนี่ย map ก็ไม่ได้ดู เอามา
ใครเจอปัญหาแบบนี้เดี๋ยวเฮียวิลลี่จัดการให้ครับ ถ้าใครอยากดู map แบบสบายๆ แนะนำติดจอ Android แบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นจอ Android RAM 8 ROM 256 ครับ หน้าจอความคมชัดแบบ 2K ครับ ติดไปไม่มีเชยแน่นอนครับ
แล้วเซตนี้ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
สำหรับจอ Android ตัวนี้จะมี 2 สเปคนะครับ ถ้าเป็น RAM 8 ROM 128 ราคาแค่ 19,900 บาทครับ แต่เพิ่มอีกแค่ 2,000 กว่าบาทครับ เป็น RAM 8 ROM 256 ครับ จะจบในราคาแค่ 22,900 บาทเท่านั้นเองครับ ลื่นเร็วแรงไม่มีสะดุดเลยครับ นี่ครับ สเปคเขา
แล้วตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับเฮีย
ทำได้หมดเลยครับ ทั้งดูหนังฟังเพลง อยู่ในตัวนี้ตัวเดียวครบสมบูรณ์ครับ แฟนใครขึ้นรถแล้วหลับปั๊บ ต้องติดจอตัวนี้เลยครับ มาได้ที่ Mirage Audio